เมื่อเราเปิดไฟล์ html ด้วย VS Code ตัว VS Code เนี่ยก็จะมี extension ตัวหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Emmet ตัว Emmet เนี่ยก็จะช่วยให้เราเขียน tag html ด้วย keyword สั้นๆได้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราต้องการ div สามตัวนะฮะเขียน div คูณสามแล้วก็กด tab มันก็จะสร้าง div ขึ้นมาสาม tag โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ถ้าจะสร้าง tag หลายๆชั้นล่ะ ก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่านะฮะ อย่างเช่น tag U I และภายใต้ U I เนี่ยมี L I อยู่ สาม ตัว หรือถ้าจะสร้าง tag พร้อมๆกันในระดับเดียวกันเนี่ยฮะ อย่างเช่นสร้าง div และ ul เนี่ยพร้อมกันนะครับ ก็จะใช้เครื่องหมายบวก แล้วถ้าภายใต้ ul เนี่ยมี li ด้วยล่ะ เป็น div ตามด้วย ul ที่ภายใต้เนี่ยมี li อยู่ สาม ตัว ก็จะผสมเครื่องหมายมากกว่าเข้าไปด้วยนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังสามารถกำหนด attribute เป็น class เป็น ไอ ดี ได้เหมือนกับ ซี เอส เอส selector นะฮะ เช่น div นี้เนี่ยมี class เป็น ui ขีด button หรือ input เนี้ยมี ไอ ดี เป็น employee name นะครับ นอกจากนั้นมันยังสามารถกำหนด text ภายใต้ tag ได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นสร้างปุ่มที่มีข้อความหรือ label เนี่ยคำว่าบันทึก โดยใช้สัญลักษณ์ bracket นะฮะ มันก็จะสร้าง text ภายใต้ tag มาให้นะครับ หรือสร้างข้อความภายใต้ span มันก็จะใส่ text มาให้ สำหรับถ้า Emmet ยากๆนะฮะ ก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์ของ emmet dot io นะครับ ซึ่งผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วในรายละเอียดใต้คลิปนะฮะ ผมก็สรุปกระบวนท่าที่ใช้บ่อยๆไว้ในใต้คลิปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ